ทำกระปุนนั่น ไข่เจียว
จุ่มน้ำก่อนบัดนี้ อุ้ย เดี๋ยวเปิดแล้ว โอ้ น่ากินมากเลย เต็มถ้วยพี่น้อง ทักทายสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ติดตามรับชมสาวหาพี่น้อง มื้อนี้กะอยู่เฮือนเด้พี่น้องเอ้ย อากาศดีๆ เฮากะ <laughs> คึดอยากกินตำนะพี่น้อง ก็เลยซื้อแนวมาตำ มื้อนี้อยู่เฮือนน่ะ หมดครอบครัวเลยนะพี่น้อง มีแฟนสาวหาก็มานำนะพี่น้อง เพราะว่ามาตัดไม้ละโคตะกร้า เคยฮอดฤดูกาลมาแล้วพี่น้องเอ้ย วานนี้ก็ไปหาตัดไม้ละโค มื้อนี้ก็เมื่อย ก็เลยพักเมื่อยก่อน มื้ออื่นจั่งไปต่อพี่น้อง เครื่องตำเฮากะบ่ได้หลายพี่น้องเอ้ย คือเยอะละ ซื้อมา มีปลาหมึกแล้วก็เส้นร่อน พอดีแหละพี่น้องเอ้ย มะนาว ลมมาอีกแล้ว ได้ดังไฟแล้ว บัดนี้ติดอยู่ดอก สาวหาห่างหายไปหลายมื้อกะขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้อง เพราะว่าสาวหากะไปหาตัดไม้ละโคตะกร้าแล้วพี่น้องเอ้ย เกียมพร้อมเซอร์ เพราะว่ามันฮอดฤดูกาลมันแล้ว กะบ่ได้มีเวลาถ่ายคลิปพี่น้อง หากะได้มาถ่ายมื้อนี้ มื้อนี้เฮากะมี เฮาอยู่เฮือนพี่น้องเอ้ย จึงได้มีเวลาถ่ายคลิป ตื่นมากะไปทางเพื่อทางมัน อื่นกะไปตัดอีกพี่น้องเอ้ย ไม้ละโคตะกร้ากะ คืออยู่พอแล้วดอก ตัดกะไวอยู่ พี่น้อง ซอยปลาหมึกบัดนี้ ปลาหมึกกะพี่น้องเอ้ย ซื้อมาโลหนึ่ง 35,000 ได้หน่อยเดียว แต่ว่าก็คุ้มอยู่ได๋ ดีกว่าเฮาซื้อกินอยู่ฮ้านได้สองสามตอนพี่น้อง ซื้อมาตำกินเองได้หลายกว่า 35,000 ก็ได้หลาย เฮ็ดความสะอาดมันก่อน ทำความสะอาดมันก่อน พี่น้อง ซอยปลาหมึกก่อนบัดนี้ ค่อยสิซ้อมแล้วพี่น้อง เฮิงเติบ เอาหนังมันออก ค่อยจั่งซ้อมแบบละเอียดละเอียดพี่น้อง ได้หลายเติบอยู่ 35,000 ตัดเป็นทอดก่อน จั่งเอาไปโละ มีได้กินแต่เฮิงแล้วพี่น้องเอ้ย ได้เงินบัดนี้ค่อยสิซื้อ ค่อยก็เลยซื้อมากินพี่น้อง ซื้อมาตำ มื้อนี้สิตำเสื้อร่อนเด้อพี่น้อง มันจั่งแซ่บ เฮิงๆ ได้กินเทื่อนึง เพราะว่ามันแพงซะ ตอนเฮามีเงินก็เฮาก็เลยซื้อกิน บ่มีแล้วก็บ่ได้กิน เครื่องแพงพี่น้อง คู่มื้อนี่กะ พี่เหลือก็อย่างละหน่อย อย่างละหน่อย ไปตลาดกะ แต่เก่าซื้อมาเต็ม หิ้วหนักนะพี่น้อง 50,000 60,000 นี่กะ เดี๋ยวนี้ ซื้อพี่เหลือก็ได้แต่ถุงเดียว ถุงเดียวพี่น้องเอ้ย นี่คือละแม่นไข่มันพี่น้อง แม่นบ่ ข้อยก็บ่จัก ซอยโฟมมาโลด จะเป็นเครื่องหมด พี่น้องเอ้ย ไปโละก่อนบัดนี้กะ ไฟดังแต่เหิงละ
หนองสระนั่น เพิ่นก็ลงเคยมีได้หนองสระนั่น หนองสระนี่
หม้อก่อนพี่น้อง บัดนี้กะ
กินปลานั่น เขาอยู่อันเยอะอันแปลงหนองสระนั่นดู
เมนูง่ายๆ มื้อนี้
แห้ง
ก็บ่ได้ง่ายไปเลย สิง่ายๆ อีกแต่ตอนใส่แล้วพี่น้อง ตอนส้มปลาหมึกกันละ
ปลานี่ก็มีแม่นได้ถึงๆ เยอะ
ระหว่างรอน้ำพดกะมาตักน้ำกินนะพี่น้อง ມາຕັກກັບແຟນສອງຄົນ ແຕ່ລະເທື່ອ ບ້ານເຮົາເຮັດແທ້ເດ້ ກິນແຕ່ຍາມກະດອກ. ແຕ່ເກົ່າຊິມາຫາບເອົາໄດ້ພີ່ນ້ອງ ທີ່ໃສ່ລົດ ທີ່ໃສ່ລົດທີ່ໄດ້ເມີຍ ຫາບແຕ່ພີ້ຮອດບ້ານເມີຍຂະໜາດເລີຍ. ນີ້ ແຟນສາວຫາຕັກບໍ່ເປັນ ຕັກນ້ຳແຕ່ຂ້ອຍນີ້ແຫຼະ. ນ້ອຍໃຈບໍ່ໄດ້. ສຽງຕູ້ເຂົາເຮັດແລ້ວ. ໜັກອີ່ຫຼີ ແມງຂໍກັບແມງຂໍໃໝ່. ຄ້າງໝໍ້ປະເວັນແລ້ວກໍມາພີ່ນ້ອງ. ຈົມນ້ຳກ່ອນບັດນີ້. ບັດນີ້
ທີ່ຄູ່ນະ
ອຶບ ຖືບໍ່? ເດີຫົວ ຕັ້ງກາງໄດ້ພີ່ນ້ອງ ຜ່ານກາງນາມາພຸ້ນ ລົງຫອມອີກ ທາງຂຶ້ນກໍ ໂອ້ຍ ແຕ່ຢ້ານລົດລົ້ມ. ຫອມ ຫອມສັ່ນລະ ຂຶ້ນຫອມກໍຫອມສັ່ນໆນີ້ໂລດ ເກືອບໄມ່ລອດ. ໂຄກໍແປງໃໝ່ແລ້ວເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖ້າມັນຫັກພຸ້ນລະເຂົາຈະແປງໃໝ່.
ເຢັນໆ ກັບເພີ ເຂົ້າไปใหม่ดู อากาศเย็นแฮงพี่น้องเอ้ย พอดีครึ้มๆ เข้ามาตั้งกินกันเลย มาเธอเลยได้พี่น้อง มียางก็ได้แม่ อยู่หั้นแล้ว
เอ้ย พี่เลอนะ พี่เลอนะ
ไปเอาผักก่อนมาเลยกับพี่น้อง โอ้ คือสหารเต็มหน้าเลย ผักกะตายหมดแล้ว แต่เกิดใหม่ก็มีเอ้ยพี่น้องเอ้ย เอามาหาผักบงก่อน ผักบงกะยุบมาแล้วพี่น้อง คันโตเฮาปลูกนะ คันโตถืกน้ำแล้วก็กินกับแน่ เด็ดเอาตัวยอดมันป่งใหม่พี่น้อง มันยังงาม ปลูกกินเองพี่น้อง มันจะจุๆ ใหญ่ๆ หมด สบายแนวนึงพี่น้อง บ่ได้ไปซื้อ บ่ได้ไปขอเขา เฮาปลูกกินเอง นี่ โจะๆ เลย เขาเพิ่นสาวหาเป็นคนกินแบบ เป็นคนกินผักเก่งนะพี่น้อง ก็เลยปลูกไว้หลายๆ อันนี้นะ ตัวปลูกบ่ได้เด็ดจักเทื่อเด้อพี่น้อง จนเป็นดอกมาแล้วพุ้น มาเด็ดกินมื้อนี้ล่ะ เด็ดเอาตัวมันเขียวนะ มันเริ่มแก่มาแล้วพี่น้องเอ้ย สองสามมื้อไปนี่ก็แมงผักขมกินหมดแล้วพี่น้อง มาเอาหอมเปรย์นำ แนวมันแล้วพี่น้องเอ้ย เสิร์ฟผักหอมนี่มันจั่งแซ่บ ผักหอมเปรย์ หรือว่าผักเพกอ แถวพี่น้องฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นน่ะ ผักชีฝรั่งวะ ประมาณนี้ละ ข้อยกะบ่จื่อพี่น้องเอ้ย เว้าถืกเว้าผิดกะขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง บ้านข้อยเอิ้นผักหำห่อเด้อพี่น้องเอ้ย มาพี่น้อง บัดนี้โละก่อน โละเส้นกับผักก่อนได้พี่น้องเอ้ย เสิร์ฟเส้นร่อนเอา เสิร์ฟข้าวปุ้นบ่แซ่บ โอ้สำโลกคือขายรถ
เอ็ดนั่นเลยกินนี่ล่ะ
ตำกิน
ตำ
น้ำยังมีพดคักเลย กระสร้าง โลกก็คือมันยุบ เป็นแก้วหันหมดแล้ว ก็เลยโลก
ปีนี่ก็
พ่อพี่น้อง ได้แล้วสามีกะ ลูกป่วยคักบ่ได้ได้ มาติดคักก็ดอกอันนี้เนาะ
ทำอันนั้น
ลูกปลาหมึกต่อพี่น้อง
มันเป็นโรคนั่นนะ โรคนี้
โอ้ โอ้หลายเติบพี่น้อง
โลให้มันสุก เอ็ดให้มันสุกเป๋
มันก็สุกกันแล้วเอา ปะเว้นจักหน่อย
เออแม่ข่าวย้ำมันแม่จะได้
ร้อย พ่อพี่น้อง โลกพอมันยุบยิบ <laughs>
หอยแครงนี่
มันโลแล้วเพื่อนหน่อยกระโดดมันนี่
เออ มักจะได้หอยแครงนี่นะ ท่านอัน ท่านกระปุ่นนั่น ไข่ไอ้เจียวนี่ก็แซ่บอะไร เจ๊หอยจำเจียวนั่น กิน ข้าวปุ้นอิ่มนี่ได้ค่ะกินเยอะไม่ได้
ยังมีอยู่เซนนี่ก็ได้เนาะ มาพี่น้องตักกันเลย สีเผ็ดๆได้พี่น้องเว้ย มากินแบบเผ็ดๆตกกันเลย ปรุงเครื่องก่อน อันนี้น้ำมะขามเปียกเด้อพี่น้อง เสิร์ฟหมดแล้ว มะขามส้ม ว่าตัวน้ำลาย เบิ่งเอาส้มนะ ถ้ากินกับซันนะ หวานส้มมาหมด ผงชูรส หอมอยู่ ปลาแดกตัวนี้ผัด พอ แซ่บแล้ว ตำแล้วแล้วก็ มาเทเซอร์ กระซามเลย โคกน้อยพี่น้องเอ้ยก็เลยเซอร์กระซามตำเลยเธอกันมีแต่เฮ็ดแบบนี้ คันตำเซอร์เดี๋ยวนี้นะมันพี่พอกิน ผักชีฝรั่งหรือว่าผักคำห่อพี่น้องซอยเซอร์ แนวมัน คลุกเลย อุ้ย ซ้ำซื้ออยู่หาน เสื้อจานนะพี่น้องบรรยากาศ ซ้ำ หลายก็คก10,000เนี่ยโคก30ซื้ออยู่เมืองอีก มาซื้อตำกินเองดีกว่า มันจะได้กินหลายพี่น้อง สีมือเฮาก็คือว่าแซ่บๆอยู่ ตำกินเองก็ได้ โรยหน้า อันนี้จะเป็นกระเทียมเจียวพี่น้อง ถั่วดินนำ โอ้น่ากินมากเลย เต็มถ้วยพี่น้อง นี่ อันนี้เหมาะลงไหมพี่น้องเอ้ย อีเมเพิ่นเฮ็ดเว้น แซ่บขนาดเลยอันนี้ แซ่บพอแล้ว อาหารพื้นบ้านเฮาก็หน่อไม้นี่แหละยามนี้ มันหากินเพื่อกะยะพี่น้อง เกี่ยวกับการน้ำเบะน้ำงานนี่ สองห่อสองมก นี่พี่น้อง แล้วกินเฮากินพร้อม มามาบัดนี้ กินเลย เบียดแจ้งไปเลยได้พี่น้อง เพราะว่าต่อแสงตะเวน กินตำก็กินกับข้าว แซ่บบ่ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวนำเดียว แนวกินเฮาก็บ่ได้หลายเด้อพี่น้อง แนวกินง่ายๆ มื้อนี้กินแบบง่ายๆเด้อพี่น้อง กินกับตำก็แล้ว
ปลาหมึก
เฮิงๆกินเทื่อนึง เอามาเอามา
ซิมดู
ชิมมึงดู แซ่บบ่ คืออยู่หานอยู่บ่
แซ่บ แซ่บ
คือซื้ออยู่หานอยู่บ่
อืม แซ่บอ่ะ
มาแซ่บแซ่บ
เอาแซ่บๆนึง
เสร็จไหม
เน้นพักเลยมื้อนี้ล่ะ
นี่มากินแต่ปลาหมึก
ที่ได้จำ
ตอนขาวๆเลยล่ะปลาหมึกกัน
เรากินอยู่เถอะเรากินเดี๋ยวนี้
ปลาหมึกมันแพง ก็คงกินเท่าน้อง
ลูกบางนั่น
มื้อนี้มาพร้อมหน้าพร้อมตาได้พี่น้องเอ้ย เฮิงๆได้มาร่วมเดียวเอ้ย ร่วมตัวเดียวเท่านึง ใช่ปะ กินหลายๆมันจึงตุย มามาพี่น้อง ตัวอะไรเธอล่ะ <laughs>
นี่มันซื้อเลยกันยัง มันซื้อโถ้ยครับ
ตำกินเองแซ่บกว่าอยู่หานอีกแม่นว้าวแล้ว ไม่ได้พี่น้องเลย บกลงหลายเติบ เพชรโพดพี่น้องเลย อย่าเราไปแย่
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
<laughs> นี่หมอรู้ไหมกระมด ตำกะเลยได้เดียวนึงพี่น้องเอ้ยอย่าหมดละ เอ้ยพี่น้องเอ้ย กินน้ำก่อน ความจริงอะ มักเผ็ดอยู่พี่น้องแต่ว่า เผ็ดโพด คลิปนี้ก็ไม่มีเพลลายพี่น้องเอ้ย พ่อแม่พี่น้องเฮามาเบิ่งใหม่กะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อสอหาให้คลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ไปก็แล้วพี่น้องเอ้ย บ๊ายบาย